แม่มาเยี่ยมกำไลทองนะคะ น้องดูแข็งแรงขึ้นนะคะ FC ไม่ต้องเป็นห่วงกำไลทองนะคะ แม่ฝากฝังคุณหมอให้ดูแลอย่างดีค่ะ แล้วก็ น้องก็ ถ้ากินอาหารไม่ได้ก็จะมีไว้ป้อนค่ะ ว่าน้องก็ยังกินอาหารได้อยู่ค่ะ มองไปมองมาค่ะ พอดีน้องจะอยู่กรงริมพอดี อยากกลับบ้านเหรอลูก กำไลทองอยากกลับบ้านเหรอลูก เดี๋ยวหายดีก่อนจะค่อยกลับนะลูกนะ เดี๋ยวพออยู่สัก5วันคุณหมอจะประเมินดูอีกทีค่ะว่า สามารถเอาน้องกลับบ้านได้ไหม แต่จริงๆคุณหมออยากให้น้องอยู่สัก7วันค่ะ แผลน้องหายดีก่อน แต่ใจแม่ไม่อยากให้อยู่สัก5วัน แต่เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวค่อยประเมินดูอีกทีค่ะ ตอนแม่มาน้องก็มีนั่งหันหน้าเข้ามุมบ้างอยู่ค่ะ แต่พอแม่มาพูดมาคุยกับเขา เขาก็หันหน้าออกมา แม่ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่รักและเมตตากำไลทอง คอยเป็นห่วงเป็นใยกำไลทอง แม่จะดูแลน้องให้ดีค่ะ แม่จะมาเยี่ยมน้องทุกวันเลยค่ะ และอะไรที่ขาดเหลือแม่ก็จะบอกคุณหมอให้คุณหมอเอาให้น้องกินได้เลย แม่ก็เอา อันนี้มาปูให้น้องนอนค่ะ ร้องเห็นแม่แล้วร้อง ร้องอ้อนค่ะ ร้องอ้อน ร้องอ้อน ไม่ต้องไปกบหรอกลูก เขาฉี่ค่ะ พอเขาฉี่เขาจะไปกบ เก่งของแม่เนี่ย กำไลทองแข็งแรงแข็งแรงนะลูกนะ แข็งแรงไวๆนะลูกนะ จะได้กลับบ้านเรานะ แข็งแรงไวๆนะลูก จะได้กลับบ้านนะลูกนะ เนี่ยค่ะ ดูน้องไม่ได้นอนซมนะคะ น้องไม่ได้นอนซม น้องยัง ลุกเดินลุกนั่งได้ค่ะ พอเห็นแม่มาหาร้องใหญ่เลยค่ะ แข็งแรงนะลูกเดี๋ยวแข็งแรงเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวหนูแข็งแรงหนูจะได้กลับบ้านนะลูกนะ อยากกลับบ้านนะลูก กำไลทองอยากกลับบ้าน กำไลทองอยากกลับบ้านนะลูก อ้อนค่ะอ้อน ตอนแม่ยังไม่มาไม่เห็นหนูร้องเลยแม่แอบดู เห็นหนูนั่งอยู่เฉยๆฮะ แล้วพอแม่มาหนูอ้อนจังเลยลูก พอแม่มาร้องอยากกลับบ้านนะลูก หนูรีบหายไวนะลูกๆรออยู่นะลูกนะ ลูกๆหนูรออยู่ เสียงอ้อนน่าสงสารจังเลยลูก เสียงอ้อนน่าสงสารจังเลย ดูนะคะพอแม่จะกลับก็เรียกแม่ แม่เลยกลับไม่ลงเลย แม่เลยต้องกลับมาใหม่ แม่กลับแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาเกาคางให้หนูใหม่นะ แม่กิ่งมาก็จะมาลูบหัวเกาคางให้เขาค่ะ เขาก็จะมีความสุข เขาจะชอบให้แม่เกาคางให้ แล้วก็เกาหัวให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาหานะลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาหาใหม่ นะ อยู่นี่ไปก่อนนะลูกนะเดี๋ยวหนูแข็งแรงค่อยกลับบ้านเรานะ นะลูกนะ เนี่ยค่ะ แต่ดูน้องก็ดูแข็งแรงสดชื่นขึ้นนะคะ คุณหมอเขาก็ดูแลอย่างดีค่ะ FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ